เจ้านายฮะเจ้านาย ช่วยลุงซื้อลอตเตอรี่ฮะก็ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะโดนกิน หรือโดนเฮงก็เห็นลุงนะขายลอตเตอรี่อยู่ตรงบริเวณหน้าโลตัสเทสโซโลตัสนะที่ด่านนอกใครนะอยากลุ้นรวยนะก็มาช่วยลุงรถแดงนะซื้อลอตเตอรี่
And I dare anyone to make a better song for the world to sing.
นะเมื่อกี้เจอลุง นะขายลอตเตอรี่อยู่นะอยู่หน้าโลตัสก็แวะช่วยซื้อหน่อย นะก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแว็บหนึ่งนะใครเห็นก็เอาไปซื้อกันนะ นะฮะงั้นก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะใครมองทันก็ทันนะอ่ะนะก็ช่วยลุงซื้อมาจำนวนหนึ่งนะฮะ
Ruby pepper vibes in the sky tonight. So magic mystery gold down on Abbey Road.